เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอเพื่อนๆหนึ่งคันนะครับคันนี้คือ Honda City ปี สองพันเก้า นะครับเครื่องยนต์ i-VTEC หนึ่งจุดห้า เดิมๆจากโรงงานเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สเราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้วงานสีภายนอกนะครับเราจัดการเก็บให้ใหม่นะครับงานภายในสปาภายในสปาห้องเครื่องจัดการเก็บให้เรียบร้อยงานช่วงล่างจัดการเก็บให้แล้วล้อแม็กเราจัดการปัดให้ใหม่ทุกวงนะครับผมสวยเงาเงาตาแตกนะครับสวยงามเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆมาพร้อมกับยางปีไม่ลึกดอกหนาๆยังใช้งานได้อีกยาวครับผม รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำไม่เคยติดแก๊สครับผม นะครับสำหรับรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์หรือสี silver เดิมๆจากโรงงานน็อตฝาหน้าน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะครับผมภายในเป็นเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะฮะเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับเบาะอยู่ในสภาพที่ดีมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมถือว่าสวยงามมากๆเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่หนึ่งแสนกับห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับหนึ่งแสนกับห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นก็ถือว่าเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันเก้า เฉลี่ยปีหนึ่งก็ใช้ประมาณ หมื่น กิโลเองนะครับผมด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ นี่นะฮะสวยงามจริงๆส่วนด้านฝากระโปรงท้ายนะครับผมก็ยิ่งกว้างขวางใส่ของได้เยอะเลยครับผม กว้างขวางใส่ของได้เยอะเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงท้ายรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับ นี่นะครับรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆเหรียญบาทยังอยู่ครบเลยนะครับ น็อตฝาท้ายก็ไม่เคยแกะครับผมสวยๆงามๆแอโรกาดมีมาให้หลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่อะไรอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาครบครับผมสวยงามจริงๆเดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของห้องเครื่องจะฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดเลยครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดินทางไกลสบายๆซื้อจากเราไปขับไม่ถึงเชียงใหม่ขับไม่ถึงยะลานำมาคืนได้เลยครับผมไม่ต้องห่วงเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆครับน็อตฝากระโปรงหน้าก็ไม่แกะสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดต่างๆทุกอย่างอยู่ครบครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่า เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Honda City เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับผมนี่มีให้นะครับชุดโอนต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับผม นะฮะครบทุกอย่างนะครับ book service มีมาให้ประวัติการซ่อมบำรุงต่างๆมีมาให้อยู่ในเก๊ะนี้นะครับลองไปอ่านดูได้นะครับผมบิล นี่ นี่นะครับที่ เข้าซ่อมบำรุงต่างๆนะครับก็มีมาให้ที่ไทยพัฒน์ราชพฤกษ์ตลิ่งชันอยู่แถวๆที่ผมอยู่เองนะครับเพิ่งเข้าเมื่อเดือนสองเมื่อเนี่ยไมล์สี่ไมล์แสนกว่ากิโลเนี่ยที่เพิ่งเข้าไปเมื่อเดือนสองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะเราตรวจสอบให้แล้วอันนี้คือถ้าอ้างอิงจาก ข้อมูลที่มีอยู่ในรถนะครับที่เขาไปเข้าต่างๆแล้วเขาเลขคอร์เลขไมล์ไว้ก็ถือว่าคันนี้คือเลขไมล์แท้นะครับผม นะฮะ ดูจากตามบิลต่างๆนะฮะ นี่นะฮะ ขับขี่ดีครับผม ช่วงลงช่วงล่างโอเค พร้อมขับเลย เครื่องเกียร์จบๆ วิ่งกรุงเทพถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าวิ่งไม่ถึงนำมาคืนได้เลย แล้วพี่เอาเงินคืนไปนะครับ การันตีแน่นอนไม่ต้องห่วง ขับทางไกลสบายหายห่วงนะครับ ใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ท่านฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองครับผม ราคาคุยกันได้เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลย คันนี้ผมขายในราคาแสนกลางๆเท่านั้น ซื้อไปขับขี่พร้อมใช้งาน โดยที่พี่ยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ พี่เอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยครับผม ใครที่อยากได้ลองดูครับ รถสวยๆแบบนี้นานๆจะมีมาทีจัดให้เลยครับ ขอบคุณครับ